เจอแล้ว มันคือของที่คนนั้นได้รับมา ทำได้แน่ ขอแค่มีเจ้านี่ ขอแค่ทำสำเร็จได้แล้วก็ ฉันก็ดับชีวิตเธอคนนั้นได้ โอฟิเลีย ซินเวสเตอร์ ไม่คิดจะเคาะประตูหน่อยเหรอ ไม่พกมารยาทติดตัวเหมือนเคยสินะ แล้วมีอะไรล่ะ โอฟิเลีย ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณค่ะ ซินเวสเตอร์เราอย่าออกไป ไม่เกินไปหน่อยหรือเปล่า อย่างน้อยก็ฟังให้จบก่อนสิ น่ากลัว จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ คือว่าพรุ่งนี้เราหย่ากันได้ไหม เอ้ยบ้าเอ้ย เฮ้อ แย่ชะมัด โดนปฏิเสธกี่ครั้งแล้วเนี่ยตัวเรา แค่หย่ากันมันช่างยากเย็นแสนเข็ญจริงๆ คู่มือสำหรับการสมรสใหม่ฉบับเคาเตสชื่อเรื่องก็เปล่งรัศมีดราม่าออกมาแล้ว และฉันก็เดาถูกเป๊ะ นางเอกของนิยายคือเคาเตสคนหนึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันหนึ่งนางไปช่วยเด็กหนุ่มที่นอนสลบอยู่ในเขตของนาง นางมอบการดูแลเด็กหนุ่มคนนั้น ไม่สิ พระเอกอย่างดี เรื่องเปิดมาแบบนี้อย่าบอกนะว่า แน่นอนว่าไม่ใช่ใครอื่น เด็กหนุ่มคนนั้นก็คือองค์รัชทายาทที่หายตัวไปนั่นเอง ต่อมาไม่นาน เด็กหนุ่มก็ได้หวนคืนสู่ยศศักดิ์องค์รัชทายาทและขออภิเษกสมรสกับนางทั้งๆที่มีสามีอยู่แล้วสำหรับฉันที่ร่างกายอ่อนแอต้องขึ้นสังเวียนกับความเบื่อหน่ายในโรงพยาบาลทุกวัน ว่านิยายเรื่องนี้รสชาติจัดจ้าน ช่วยฉันเอาชนะความจืดชืดของข้าวต้มโรงพยาบาลได้ระดับหนึ่ง และตัวละครที่ทำให้โดพามีนของฉันหลั่งมามากที่สุดก็คือ โอลิเวีย แม็กกัฟฟินคนนี้ บุตรีเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลดยุค1 ใน 2ของจักรวรรดิงามเลิศล้มจักรวรรดิล้มแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้าน แต่อุปนิสัยแย่เข้าแกนโลก ตัวร้ายหลักของเรื่อง โอฟิเลียเริ่มสร้างชื่อเสียงฉาวโฉ่ด้วยการตบหน้าหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกันในงานเดบิวตอง แน่นอนแค่นั้นถือว่าธรรมดา หลังจากนั้นโอฟิเลียก็ก่อเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน ไม่สร้างเรื่องวุ่นวายก็ทำร้ายคนอื่น ยุคปวดไมเกรนจึงต้องรีบจับโอลิเวียสมรสโดยเร็ว ซึ่งคู่หมั้นก็คือ เจ้าแห่งแดนเหนือซินเวสเตอร์รีเจนดยุครีเจน โอลิเวียเหม็นขี้หน้าเขาสุดๆแหล่ะ เพราะซินเวสเตอร์รีเจนมีสายเลือดปีศาจครึ่งคนครึ่งปีศาจ ถึงอย่างไรมีเพียงชายเดียวที่ยอมรับโอลิเวียเลดี้ซาเวจดยุครีเจนเองก็หมายปองอำนาจแกรนดยุคอยู่ไม่น้อย พิธีสมรสจึงถูกจัดขึ้นโดยไม่แยแสความรู้สึกของโอฟิเลียเลยสักนิด บรรยากาศพิธีนั้นเงียบเชียบไร้ชีวิตชีวา ไร้ซึ่งคำอวยพรหรือความตื่นเต้นใดๆ และหลังจากงานพิธีหนี้สินมหาศาลของตระกูลดยุคก็ถูกเปิดเผย สาเหตุมาจากดยุคแกนมัฟฟินติดพนันบิดาของโอฟิเลีย โอฟิเลียนับว่าโชคดีที่เปลี่ยนนามสกุลหลังจากแต่งงาน จึงไม่ต้องรับผิดชอบหนี้สิน เอ๊ะ เอ๊ะ ดยุคแมกกาฟินถูกทวงหนี้ไม่หยุดหย่อน สุดท้ายก็จบชีวิตของตัวเอง นับแต่นั้นมา โอฟิเลียเริ่มคลุกคลีกับเวทมนต์ดำ นางเมินเฉยทุกสิ่ง โอฟิเลียใช้ชีวิตเหมือนคนไม่มีสมประกอบมาหลายปี และแล้วจู่ๆวันหนึ่งถูกดึงกลับมาสู่ความเป็นจริง หลังจากผ่านไป 16 ปี องค์รัชทายาททรงเสด็จพระราชดำเนินไปร่วมงานราชการ โอฟิเลียตกหลุมรักคาเรียนฟอนรีเจนตั้งแต่แรกพบ หลังจากนั้นเรื่องราวจะดำเนินการไปอย่างไร โอฟิเลียที่เพิ่งมีความรักจึงเกิดความหลงใหลคลั่งรัก และแน่นอนว่านางเอกกลายเป็นเป้าหมายของเธอ ความชั่วร้ายที่ยากจะเอ่ยถึงได้ดำเนินต่อไป องค์รัชทายาทได้รู้สึกอับอาย แต่ไม่อาจแก้ไขอะไรได้ ทุกครั้งที่เขาตำหนิการกระทำของโอฟิเลีย ดยุครีเจนผู้เป็นสามีของนางจะเข้ามาจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเสมอ ซินเวสเตอร์รีเจนต่อต้านองค์รัชทายาททุกๆเรื่อง ผู้มีอำนาจมากที่สุดในจักรวรรดิที่คอยขัดขวางเขาตลอดเวลา องค์รัชทายาทสุดเหลือจะทนกับสามีภรรยาตัวร้ายที่ชอบโชว์พาวคู่นี้ ในที่สุดจึงตัดสินใจเด็ดขาด เธอรักฉันจริงหรือ งั้นพิสูจน์สิ สามีของเธอฆ่าซินเวสเตอร์รีเจนซะ โอฟิเลียไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย นางใช้เวทมนต์อนันตการควบคุมพลังเวทของซินเวสเตอร์ ปลดชีวิตซินเวสเตอร์อย่างทรมาน เพื่อเป็นการพิสูจน์ความรัก โอฟิเลียถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ เหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนเพราะนอกใจ ทั้งสองคนได้รับพรภายใต้สถานะพระเอกนางเอก ส่วนอีกสองคนพบจุดจบที่เหมาะสมกับการเป็นตัวร้าย เอ้ย ตอนจบโคตร bad ด้วยความรู้สึกที่ตอนจบมันขัดใจ วันนี้ฉันหลับไปพร้อมกับความรู้สึกเหล่านั้น เมื่อฉันลืมตาขึ้น ฉันก็โผล่มาในนิยาย bad เรื่องนั้นที่กำลังหมดสติอยู่ท่ามกลางสายฝนในร่างของโอฟิเลีย รีเจน เอ๊ะ เอ๊ะ บ้าบอที่สุด